สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ประชุมออนไลน์แจ้งข้าราชการและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานขับเคลื่อนการศึกษา ให้กับผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดโดยเนื้อหาการประชุมประเด็น การรับรายงานตัวเพื่อบรรจุเป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยจากการสอบคัดเลือกกรณีทั่วไปจำนวน 18 ราย การจัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับศูนย์เครือข่าย การรับย้ายครูสายผู้สอนและการรับย้ายผู้บริหารสถานศึกษาประจำปี 2566 การสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษ การรับสมัครคัดเลือกผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งเปิดรับสมัครในระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 สิงหาคม 2566 การประเมิน ITA ออนไลน์ที่จะมีขึ้นในวันที่ 23 สิงหาคม 2566 การนิเทศถึงใจใครๆก็ไปห้องเรียนเพื่อตอบโจทย์ทำอย่างไรให้ห้องเรียนมีคุณภาพ การขอเลื่อนวิทยฐานะผ่านระบบ DPA โดยมีผู้ยื่นขอ 137 รายได้รับอนุมัติแล้ว 104 รายคงเหลือในบัญชี 24 ราย และสรุปบัญชีกองทุนช่วยเหลือส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนประจำเดือนกรกฎาคม ยอดเงินคงเหลือ 689,728 บาท 38 สตางค์